วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดอกเตอร์เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี อุปนายกสมาคมสันนิบาตแห่งประเทศไทย พร้อมด้วย ดอกเตอร์ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ที่ปรึกษาสมาคมสันนิบาตแห่งประเทศไทย และนางนันทภัส แก้วดอนไพร ผู้อำนวยการกองคลัง รักษาราชการแทนปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เลขานุการคณะกรรมการสันนิบาตเทศบาลภาคกลาง เข้าร่วมการประชุม และการสัมมนาทางวิชาการ สมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สี่ ถึง หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้รับเกียรติจาก นายทรงศักดิ์ ทองศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานการประชุมในครั้งนี้ โดยมีนายนิรัตน์ พงษ์สิทธาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ และนายขจร ศรีชวโนไทย อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เป็นผู้ต้อนรับ นายสมชาย รังสีวัฒนศักดิ์ นายกเทศมนตรีเมืองสนั่นรัก นายกสมาคมสันนิบาตแห่งประเทศไทย พร้อมทั้งอุปนายกสมาคมทั้งห้าภาค ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบ พระชนมพรรษา จังหวัดเชียงใหม่